ปอมักจะสนับสนุนค่ะให้ทุกคนตั้งเป้าหมายค่ะเพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะคะอย่างเช่นคุณกำลังทำงานที่คุณไม่ชอบอยู่นะคะแล้วก็ถ้าไม่มีเป้าหมายเนี่ยไม่รู้จะทำไปทำไมทำไปวันๆกินไปวันๆแล้วก็หมดไปถ้าไม่ทำอันนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ไม่รู้จะเอาอะไรกินนะคะแต่ถ้าคุณมีเป้าหมายสมมุติเป็นเป้าหมายใหญ่แบบอยากไปเรียนต่อเมืองนอก ฉันก็เลยต้องทำงานนี้ทั้งที่งานนี้ไม่ได้เป็นงานที่ฉันชอบแต่ว่าอย่างน้อยมันก็ได้ตังค์อะนะและตังค์นี่ก็เป็นตัวส่งเสริมเป้าหมายหลักของฉันนะคะอันนี้ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานแต่ถ้าเราไม่มีเป้าหมายทำไปวันๆไม่รู้จะสิ้นสุดตรงไหนไม่รู้เส้นชัยอยู่ตรงไหนทำไปก็ไม่มีความสุขนะคะคุณลองตั้งเป้าหมายดูค่ะเป้าหมายแบบไม่ต้องหวือหวาก็ได้ค่ะอย่างเช่นอมอยากจะกลับไปใช้ชีวิตที่ต่างจังหวัดจังเลยนะมีชีวิตที่เรียบง่ายนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ยังไม่มีเงินเก็บเพียงพอทำอันนี้ไปก่อนเพื่อที่วันข้างหน้าเราจะได้กลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายที่ต่างจังหวัดอย่างสบายใจ จะเป็นเป้าหมายแบบไหนก็ได้ค่ะจะเรียบง่ายก็ดีหวือหวาก็ได้เอาเป้าหมายสักอย่างที่คุณคิดมันขึ้นมาแล้วเนี่ยคุณยิ้มออกมาได้นั่นแหละค่ะเป็นเป้าหมายที่แท้จริงของคุณ